ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่บอกนี่ก็หมายหมายความว่าเป็นวันที่ทำงาน ที่คุยกัน เมื่อวานนี้ เรื่องมาหยุดอยู่ ตอนถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณ สำหรับปุพเพนิวาสานุสติญาณนี้ ความจริงมีประโยชน์มากในการช่วยในการตัดกิเลส แต่ว่าคนเราส่วนมากเป็นผู้เมาในชีวิต ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย ถ้าใช้เราใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติถอยหลัง ว่าชาติไหนเราเกิดเป็นอะไร มีทรัพย์สมบัติแบบไหนมีพ่อชื่ออะไรมีแม่ชื่ออะไร ชีวิตของเราเป็นยังไงมีความสุขและมีความทุกข์ การเกิดแต่ละครั้งบางครั้งเรามีชีวิตรุ่งเรืองมากในความเป็นมนุษย์ แต่บางคราวเราก็ทรุดโทรมมากต่ำต้อยด้อยด้อยวาสนา แต่ก็มาเทียบเคียงกัน ว่าชีวิตในการรุ่งเรืองก็ดี การต่ำต้อยน้อยวาสนาก็ดี มาดูทีเดียวว่าชีวิตไหนพ้นจากความแก่ พ้นจากความพ้นจากความป่วย พ้นจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจพ้นจากความตายมีไหม เพราะนั้นว่าดูไปแล้วเราก็จะเห็นว่าไม่พ้นจริงๆแล้วก็ลองถอยหลังดู ว่ามีชาติใดบ้าง ที่เราไปเกิดเป็นทุกขเวทนาในอบายภูมิสี่ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็ถอยหลังไปดูอีกว่าการที่เราเสวยทุกขเวทนาแบบนั้น เราทำความชั่วอะไรไว้ แล้วก็นรกแต่ละขุมจะทราบว่า เราไม่ได้ไปครั้งเดียว การเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันเป็นหลายประเภท ในเมื่อพิสูจน์แบบนี้ความเมาในชีวิตมันก็ไม่มี จะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ดี ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ความทุกข์แห่งความเป็นมนุษย์ก็มีมากอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะแสวงหา จากความเป็นมนุษย์นั่นคือความร่ำรวยในทรัพย์สิน ความเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมี แต่ในที่สุดเมื่อเราตายแล้ว นำอะไรไปได้บ้าง บางชาติเราเป็นมนุษย์ที่มีความรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนาบารมีมาก แต่ว่าพอตายจากความเป็นคน เราก็ไปเสวยทุกขเวทนาในนรก บางชาติเราเป็นคนเต็มด้วยความทุกข์ยากมีความยากจนเข็ญใจ ต่ำต้อยน้อยวาสนา แต่อาศัยการเจียมตัวเจียมใจประพฤติอยู่ในความดี ตายจากความเป็นคนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็เรามาพิจารณาดู ว่าการเกิดเป็นอะไรก็ดีมันดีตรงไหนบ้าง เป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขทุกอย่างเป็นทิพย์ แต่ความสุขในความเป็นเทวดาหรือพรหมเราทรงได้ตลอดไหม ถ้าทรงได้ตลอดเราก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นคน รวมความว่าการเป็นเทวดาก็ดีการเป็นพรหมก็ดีเราก็เป็นกันคนละหลายชาติ อาจจะเป็นแสนแสนชาติ ถ้ามาวัดกันจริงๆว่าสุคติกับทุคติเราเสวยผลไหนมากกว่า ถอยหลังไปจริงๆเห็นว่าทุคติมากกว่าสุคติคือเกิดในอบายภูมิมากกว่าเกิดในสวรรค์กับพรหม เราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมากกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ตอนนี้เราก็จะรู้ความไม่แน่นอนของชีวิต ความจริงชีวิตน่ะเป็นของแน่นอน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คืออารมณ์ใจของเรา อารมณ์ใจของเรามันเลวไม่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ก็เป็นว่าการใช้ปุพเพนิวาสานุติญาณมีประโยชน์ สำหรับปุพเพนิวาสานุติญาณนี้ขบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหมดจงทำให้คล่อง การทำให้คล่องในหมายความถ้าใช้อารมณ์ต้องการเมื่อไรรู้ได้ทันทีเมื่อนั้น แต่ทั้งนี้เวลาฝึก ต้องฝึกการทรงตัวของของสมาธิ การทรงตัวและการตั้งเวลานี่มีความสำคัญ การทรงตัวและการตั้งเวลาให้ใช้เวลาน้อยๆในระยะแรกๆโดยจับนิมิตทางที่ดีก็ควรจับนิมิตคือกสิณ นิมิตจริงๆเราจะใช้อะไรก็ได้ สมัยนี้ใช้ง่ายๆเราไม่มีพระพุทธปฏิมากรคือพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่แล้ว เป็นการแทนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถ้าเราต้องการความแจ่มใสของทิพจักขุญาณอันนี้มีความสำคัญ ให้ใช้พระพุทธรูปที่เป็นแก้วสีใส เพราะแก้วสีใสนี่เป็นได้สองอย่าง ถ้าเรามีความรู้สึกว่าขาวเป็นเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าใสเป็นอาโลกสิณ กสิณทั้งสองอย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งทิพยญาณเหมือนกัน เป็นปัจจัยเกิดทิพยญาณและทำทิพยญาณให้แจ่มใส เวลาที่เราจะจับภาพพระพุทธรูป ก็จงอย่ายอมขาดทุน นั่นก็หมายความเราเอาทั้งกสิณและเอาทั้งพระพุทธรูปเสร็จ คือเรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าเห็นสภาพของพระพุทธรูปเป็นแก้วเราเข้าใจว่าขาวเป็นโอโอทาตกสิณ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นใสเป็นอาโลกสิณ ก็รวมความว่าจะเป็นกสิณอะไรนะไม่สำคัญ สำคัญจับรูปพระพุทธเจ้ากับความใสให้ปรากฏ วิธีจับภาพพระพุทธเจ้าความใสอันนี้ ขอแนะนำไม่หน่อยหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าอย่าหลง กายเกินไป จงอย่าบังคับกายว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ห้ามนอนห้ามเอนห้ามห้ามยืนห้ามเดินอันนี้ไม่ถูก เรื่องทางกายนี่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ความจริงพระอรหันต์ท่านก็ต้องการความสุขของร่างกายเหมือนกัน อย่าฝืนกายถ้าฝืนมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาแล้วก็สมาธิมันจะไม่ทรงตัว ถ้าเราทำอยู่ที่กุฏิของเราเอง หรือว่าทำที่บ้านของญาติโยมพุทธบริษัท นั่งตามสบายนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้การนั่งจะนั่งในลักษณะไหนก็ได้ แต่โปรดอย่าเหยียดเท้าไปทางพระพุทธรูปก็แล้วกัน นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้เอนกายก็ได้อันนี้ไม่เลือก วิธีปฏิบัติจริงๆอย่าให้เครียด ถ้าเครียดผลจะเสีย หลังจากนั้นอาจารย์ลืมตาดูพระพุทธรูป จำทั้งองค์ ไม่ต้องจำมาตั้งแต่เศียรบ้างหน้าผากบ้างคอบ้างอันนี้ไม่ต้อง ตามที่เขาอธิบายกันเคยได้ยิน ว่าจับข้างบนมานิดหนึ่งก่อนดูเกศจับเกศได้เลยมาถึงหน้าผากอันนี้ไม่จำเป็น ท่านมององค์ท่านไม่กว้างเกินสายตาวงตาของเรา แสงสว่างของวงตาของเรากว้างกว่าองค์พระพุทธรูป ท่านจับทีเดียว เต็มองค์เลย ลืมตาโดยชัดตั้งใจจำภาพ แล้วก็หลับตา พร้อมกันนั้นก็ใช้คำภาวนา คำภาวนาว่ายังไงเป็นเรื่องของท่าน เพราะว่าพูดในที่นี้พูดเป็นกลางๆจะภาวนาว่าพุทโธสัมมาระหังหรืออิติสุขโตอะไรได้ทั้งหมด นะโมพุทธายะนะมะปะทะก็ได้ทั้งหมดไม่จำกัด แต่ว่าสำหรับท่านที่ฝึกมโนมยิทธิ ให้ใช้คำภาวนาวนะมะพะทะ รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย รู้คำภาวนาไปด้วยในตัวเสร็จ แล้วจิตก็จำภาพ เมื่อจับภาพได้นึกถึงภาพให้มีความสว่างตามควร ต่อมารู้สึกว่าภาพเลือนไปจากใจ เมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพร้อมกับภาวนาก็รู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าหลับหลับลืมลืมเข้าใจว่าจำได้แน่ ก็เข้าที่พัก เข้าที่นอนก็ได้ นอนแบบสบายจิตใจน้อมนึกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงภาพที่เราจำได้จนกว่าจะหลับไป ที่ใช้ความว่าจนกว่าจะหลับไปนี่มีประโยชน์ แต่บังเอิญที่เกิดอารมณ์กลุ้มมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไป ทำไปทำไปไม่นานนักจับภาพได้ไม่ทรงตัวอารมณ์จิตมันฟุ้งซ่าน ถ้าจิตฟุ้งซ่านคุมไม่อยู่จะฝืนเลิกเสียเลย ถือว่าระยะนั้นเอาเท่านั้น แต่ว่าถ้าเวลาไหนใจสบายก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เราต้องการ จับอย่างนี้ฝึกไว้ทุกวันมีการทรงตัว ถ้าจับภาพได้ชัดเจนตามกำลัง ครั้งหนึ่งสักสามนาทีหรือห้านาทีเป็นที่น่าพอใจ แล้วต่อไปต่อไปนานๆก็อาจจะขยายไปถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าทรงอารมณ์จับภาพได้ถึงครึ่งชั่วโมงจะเก่งมาก ถ้าจับภาพพระพุทธปฏิมากรได้ ต่อไปก็นึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ขอภาพพระองค์มาปรากฏเฉพาะหน้าของเรา ให้เห็นภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส เรียกว่าชัดเจนแจ่มใสตามตามกำลังยิ่งชัดแพรวๆเท่าไรยิ่งดี อย่าลืมว่าการเห็นพระพุทธรูปก็ดี การนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดี ชัดเจนขนาดไหนนั่นแสดงว่าจิตสะอาดขนาดนั้น และเวลาที่เราจะดูเทวดาและดูพรหมเราจะเห็นขนาดนั้น เวลาที่ใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ภาพถอยหลังและชาติก่อนๆของเราเราจะเห็นชัดเจนแจ่มใสเท่าภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าที่เราที่เราเห็น อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทำอย่างนี้เป็นประจำ ไม่ใช่ว่าพอฝึกวันสองวันก็บอกหลวงพ่อยังไม่ชัดเจนแจ่มใส นั่นพอเริ่มต้นเขาให้รู้จักการปฏิบัติ แล้วการจะคล่องตัวและไม่คล่องตัวความแจ่มใสความเป็นทิพย์จะดีหรือไม่ดีทุกคนต้องฝึกเอาเอง ไม่ใช่จะมาทำเด็กอ่อนอ้อนแบบนั้นอ้อนแบบนี้อย่างนี้ไม่มีใครเขาคบ รวมความว่าคนต้องการเกาะต้องการจูงต้องการอุ้มนั้นไม่มีใครเขาเอาใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาไม่เอาใจใครในเรื่องนี้ ถ้ากำลังใจไม่ดีพอก็จงอย่าทำ ที่ทำนี่ไม่ได้รับจ้าง ที่แนะนำนี่ไม่ได้รับจ้าง แนะนำด้วยการสงเคราะห์แต่บางคนก็อ้อนเกินไปอันนี้ใช้ไม่ได้ โปรดทราบถึงกำลังใจของอาตมาด้วยว่าอาตมานั้นไม่ต้องการคนมีใจอ่อนแอแบบนั้น เราต้องดูคนอื่น เขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีนิ้วมือมือละห้านิ้วเราก็มีนิ้วมือมือละห้านิ้ว เขามีอาการสามที่สองเราก็เช่นเดียวกับเขา ถ้าทำไม่ได้จงรู้สึกรู้ตัวเราเลวเกินไป ความเลวมาจากไหนมาจากการย่อหย่อน ไม่ยอมต่อสู้กับกิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่มัวมาจากหนึ่งจิตมีกังวล รายการที่สองศีลไม่บริสุทธิ์ รายการที่สามนิวรณ์เข้ามาครอบงำจิต รายการที่สี่อารมณ์ขาดจากพรหมวิหารสี่ ถ้าอารมณ์ทั้งสี่รายการนี้บกพร่องแสดงว่าเราเลวเกินไป ขอทุกท่านจงเข้าใจตามนี้นะ จงอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษครูบางคนก็ครูสอนไม่เหมือนกันบ้าง นั่นความเลวของเราถ้าไปโทษเขามากเราก็เลวมาก พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าอัตนาโจทยตานัง จึงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วไซนาถังละวติทุนพัง ย่อมได้ที่พึ่งที่บุคคลอื่นได้โดยยาก ฉะนั้นทุกคนจงทราบว่าเราเท่านั้นที่จะดีหรือไม่ดีเราต้องทำเอง พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าอาขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นได้เพียงผู้บอก ฉะนั้นขอทุกคนที่ปฏิบัติ อย่าทำใจเหมือนเด็กอ่อน ถ้าทำใจเหมือนเด็กอ่อนแทนที่รับความเมตตาปราณี เขาว่าทานโทษ เขาพูดตามศัพท์ภาษาชาวบ้าน แทนที่มีความเมตตาปราณีกลับจะคลื่นไส้มากเกินไป เพราะว่าการทำอะไรไม่จริงไม่จังอันนี้ไม่ต้องการ คือไม่ต้องการจริงๆไม่ต้องการคบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนั้นด้วย ฉะนั้นเพราะว่าคนประเภทนี้มีอย่างเดียวคือถ่วงความดีของบุคคลอื่น จงจำไว้ว่าจริยาที่เราจะต้องทรงใจ หนึ่ง ยามปกติเราจะไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะเลวเป็นเรื่องของเขา สองอย่ายกตนข่มท่าน สามอย่าถือตัวเกินไป นี่อย่างย่อ ความดีขนาดนี้เป็นสะเก็ดความดีในพระพุทธศาสนา แต่เปลือกความดีในพระพุทธศาสนาก็คือว่าหนึ่ง ไม่มีกังวล สองไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว แล้วก็สามระงับนิวรณ์โดยฉับพลันเมื่อเราต้องการความเป็นทิพย์ของจิต ขณะใดที่จิตต้องการสมาธิไอ้สมาธิความเป็นทิพย์แต่มันมาจากสมาธิคือความตั้งใจจิตสะอาด ถ้าต้องการจิตเป็นทิพย์หรือต้องการสมาธิต้องระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใด และจิตทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติตลอดวัน กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทได้อย่างนี้ ฌานสมาบัติจะทรงตัว คำว่าเศร้าหมองไม่ผ่องใสกำลังใจไม่เสมอกันสว่างบ้างมืดบ้างบัวบ้างจะไม่มี จะมีแต่คำว่าผ่องใสเรื่อยขึ้นไปตามลำดับ ความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นความดีขั้นเปลือกของคำของพระพุทธศาสนา ตอนนี้มาปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเข้าถึงกัมภีร์ของพุทธศาสนา ที่เราปฏิบัติเข้าถึงกัมภีร์ ถ้าจุตูปปาตญาณ ที่ผ่านมาแล้ว เห็นได้ยินชื่อคนและสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน ยินชื่อคนตายทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้มาจากตายแล้วไปไหนอันนี้เข้าถึงแก่น แก่นนี่เป็นฌานโลกี ยังไม่ดีพอ เวลานี้เราก็พูดกันถึงอภิ ทีนี้มาว่าถึงการซักซ้อม การซักซ้อมต้องมีให้คล่อง เห็นคน ที่เขามีความ ร่ำรวยมีความสุข แต่ความจริงคนไม่มีความสุขมีความทุกข์ ถือว่าฐานะเขาดีก็แล้วกัน เราก็ลองคิดว่าชาติไหนบ้างที่เราเคยมีฐานะอย่างนี้ เมื่อนึกปรับให้ทราบทันทีเห็นภาพทันทีว่าอ๋อ ความร่ำรวยอย่างนี้เราก็มีเหมือนกัน แล้วก็ถอยหลังว่าไอ้ตอนที่เราร่ำรวยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ และทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหน เห็นคนจน นึกถึงภาพจับจิตทันทีว่าเอ๊ะที่เราเคยจนแบบนี้มาไหมภาพนั้นจะปรากฏ นึกถึงสุนัขเราเคยเกิดเป็นสุนัขมาไหมเห็นอะไรนึกตามทุกที ให้มันได้ทันทีทันใดต้องซ้อมให้คล่อง คือเอาจริงๆซ้อมให้คล่องเห็นปั๊บนึกปั๊บเห็นปั๊บนึกปั๊บ แต่ว่าจะลืมตอนเช้ามืด ตอนเช้ามืดเป็นเวลาที่มีความสำคัญมาก เราตื่นตื่นจากนอนหายจากความเหน็ดเหนื่อย พอได้พักผ่อนจากการหลับ ตื่นมาแล้วจิตสะอาด ตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัยให้ดี ระงับนิวรณ์ทันทีทันใดจิตไม่มีกังวล ศีลบริสุทธิ์อารมณ์ทรงพรหมวิหารสี่ครบถ้วนให้จิตเป็นสุข หลังจากนั้นก็พยายามพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าการเกิดมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมาก ถ้าต้องคิดมากก็ไม่ต้องทำความดี ไม่ต้องเจริญกรรมฐานเห็นแล้วว่ามันทุกข์ เมื่อความทุกข์มีอยู่ เราธาตุจริงของความเป็นทุกข์ เราก็ตัดสินใจ ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ มีร่างกายอย่างนี้จะมีกับเราเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีก หลังจากนั้นก็กำหนดจิตคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราจะเป็นคนไม่โลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดโดยไม่ชอบธรรมมาเป็นของเรา เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วไป เราจะไม่หลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายว่าร่างกายมันดี เห็นความสกปรกของร่างกายเห็นความเสื่อมของร่างกายเห็นการสลายตัวของร่างกาย มีความเข้าใจว่าทุกข์ทั้งหลายที่มีขึ้นมาได้เพราะอาศัยร่างกายเป็นเหตุ ตัดสินใจว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้ จะไม่มีสำหรับเราอีกต่อไป หลังจากนั้นทำกำลังใจให้สะอาดตามควรภาวนา กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก จับรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแจ่มใสพุ่งไปอันดับแรกนิพพานเลย ไปอยู่ที่นิพพานจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้วิมานของเราวิมานพุทธเจ้าได้ให้เป็นตามความพอใจ อยู่ให้ใจเป็นสุข เมื่อใจเป็นสุขดีแล้วเป็นการพิสูจน์ ว่าชีวิตนี้มันจะมีสุขหรือมีทุกข์ ญาณหรือฌานที่เราได้ความรู้ที่เราได้จะตรงหรือไม่ตรง ตอนนั้นกราบทูลถามตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แรกๆเอาน้อยๆคิดว่าวันพรุ่งนี้ จากเวลาที่เราตื่นถึงกว่าจะหลับ จะมีใครบ้างไหม ที่ทำให้เรามีความสุขและทำให้เรามีความทุกข์ ถ้ามี คนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แต่งตัวด้วยเครื่องแต่งตัวอะไรจดจำไว้ พอกลับลงมาก็บันทึกไว้ เขียนไว้กันลืม เมื่อกันนุ่งผ้าสีอะไรลักษณะแบบไหนใส่เสื้อสีอะไรรูปหน้าหน้าตาเขาเป็นยังไง และทำกำลังใจให้เราสบายหรือไม่สบายเพราะอะไรเป็นเหตุ เขาจะมาพูดแบบไหนเขาจะมาทำแบบไหน พออย่างนี้แล้วก็เราดูวันทั้งวันมันถูกหรือไม่ถูก ถ้าบางวันจะถูกทั้งหมด บางวันถูกบ้างไม่ถูกบ้างคราวนี้ก็ต้องจำอารมณ์ ว่าอารมณ์ของเราที่เรารู้ ที่ถูกทั้งหมดเราทรงอารมณ์แบบไหนก่อนขึ้นไป แล้วก็เวลาที่มันถูกบ้างไม่ถูกบ้างทรงอารมณ์แบบไหน ก่อนที่จะขึ้นแล้วก่อนที่จะรู้ จงทิ้งอารมณ์อื่นเสียหมด ทำจิตให้เป็นอุเบกขาสบายๆ นี่ก็หมายความว่าไม่ต้องการใครว่าใครดีใครชั่วเราไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์กลางๆอันนี้แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี้มีประโยชน์มาก ทำให้คล่อง ถ้าทางที่ดีนะ พระก็ได้ฆราวาสก็ได้แล้วก็ฝึกการเป็นหมอดูตัวเองอย่างว่านี่แหละ เราเป็นหมอดูตัวเองทุกวันทุกวันอย่างนี้อารมณ์จะชิน และเวลาสบายๆเราก็ทบทวนถอยหลังของเราไปตามเรื่อง มองดูความไม่แน่นอนของชีวิต มองดูความไม่ทรงตัวของร่างกาย มองดูการพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติทั้งหลายแล้วคนและสัตว์เป็นที่รักเมื่อตายแล้ว นิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายจะปรากฏ เมื่อนิพพิทาญาณปรากฏอะไรจะเกิดขึ้น นั่นคืออันดับแรกอารมณ์พระสกอนาคามีจะปรากฏ มันก็จะเบื่อทุกอย่างเบื่อความรักเบื่อความโลภเบื่อความโกรธเบื่อความหลง อารมณ์ใจก็จะเป็นสุข ถ้าแล้วก็จะมองเห็นนิพพานได้ชัดการ กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณนี่ช่วยตัดกิเลสทุกประเภทได้ทั้งหมด เนี่ยขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่านที่รับฟัง ฉะนั้นปุพเพนิวาสานุสติญาณที่เราจะพึงได้ คือการระลึกชาติ ถึงแม้ว่ามันจะกระจุ๋มกระจุ๋มกระจิ๋มไม่แจ่มใสชัดเจนเท่าพระอริยเจ้าเราก็ควรจะพอใจ พอใจว่าเราก็ไม่สงสัยการตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย จะไม่ต้องไปนั่งโพลธนาบอกใครว่าตายแล้วน่ะไม่เกิดตายแล้วมีสภาพศูนย์ หรือว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดก็ช่างแต่ใครเข้ามาถามก็ไม่กล้าพูดถ้าไม่รู้จริง ถ้าเรามีความรู้อย่างนี้เรากล้าพูดทุกอย่าง เพราะทุกอย่างเราสัมผัสมา ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยชนนาและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการปฏิบัติเข้าถึง กระพี้ความดีในพระพุทธศาสนา ขอทุกท่านพยายามทำให้คล่อง และทรงตัวให้ดี ฝึกการทรงสมาธิจากการจับผู้ภาพพระพุทธรูปที่เป็นแก้วใส กำลังใจจะผ่องใสความเป็นทิพย์จะสะอาด อรบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับเทปหน้านี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย